สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาเลือกตัวละครในครึ่งหลังกันว่าเอาใครดีระหว่างพี่ neuvillette หรือปู่จง บอกเลยว่าเด็ดทั้งสองตัวแน่นอน ถ้าคุณขาดตำแหน่งไหนคุณไปเลือกตัวนั้นได้เลยนะ อย่างพี่นิวเนี่ยจะเป็น ดี พี เอส ที่เล่นง่ายมากๆ ส่วนปู่จงเนี่ยจะเป็น sup ที่โล่หนาที่สุดในเกมณตอนนี้เลย ซึ่งจะเลือกใครได้นั้นเราไปดูกันเลย พี่นิวหรือ neuvillette เขาจะเป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำที่เก่งแรงหล่อระเบิด แต่ไม่ค่อยจะถูกกับสลามน้ำนะ อย่าหาทำเลย ซึ่งการเล่นพี่นิวนั้นไม่ยากเลย มือใหม่ก็เล่นได้ เพียงแค่คุณกด skill E ให้เกินลูกแก้วตามพื้นหรือ droplet ที่เราเรียกนั่นแหละ แล้วเราก็กดตีค้างได้เลยนะ พยายามดูด droplet ให้หมดนะครับ แล้วเขาจะทำการชาร์จยิงเป็นกระแสน้ำออกมา เราไม่ต้องกดค้างต่อนะครับ เราปล่อยเมาส์ได้เลย เรามีหน้าที่แค่หลบตีการโจมตีมันก็พอ พอกระแสน้ำหมดปุ๊บแล้วเนี่ยทำแบบเดิมเลย กด E แล้วดูด droplet กดตีค้างนะ ปล่อยกระแสน้ำแค่นี้เลย ง่ายมากๆ แล้วถ้าเรากดตีค้างเนี่ย แล้วไม่ปล่อย skill E ก่อนเนี่ย จะมีผลอะไรไหม มีครับ มันจะช้ามากๆเลยนะ กว่าจะสร้างกระแสน้ำ แต่ระวังอีกเรื่องหนึ่งนะ พี่ neuvillette เขาปล่อย skill แล้ว เลือดเขาลดด้วยนะ พอเลือดลดแล้วเนี่ย เรากดตีค้าง เก็บ droplet แล้ว เลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเลย ส่วน ulti ก็ไม่มีอะไรมาก สร้าง droplet หกลูกพร้อมทำ damage เป็นวงกว้างเลย แต่โดยส่วนมากเอา ulti มาเสก droplet เพิ่มเลยนะ ส่วนกลุ่มดาวเนี่ย ถ้าถามว่าประจำตัวหรือ ซี หนึ่ง ดี ผมเชียร์กลุ่มดาว ซี หนึ่ง เลยนะ ซี หนึ่ง เอาง่ายๆเลย กันกระเด็นเลยครับ เวลาเราชาร์จยิงเนี่ย แล้วมอนโจมตีใส่เรา เราจะไม่กระเด็นเลยนะ ก็จะง่ายมากในการทำ damage ต่อเนื่องเลย มันจะทำให้สล็อตตัว buff damage เนี่ยเพิ่มเข้ามาแทนที่ แทนที่จะเป็นปูจงที่ต้องให้โล่เพื่อไม่ให้เราโดนศัตรูขัด แต่เป็น ซี หนึ่ง เนี่ยที่มีการกระเด็น และมีสล็อตตัว buff damage แทนปูจงเนี่ย นั่นแหละครับ ผมเชียร์ ซี หนึ่ง มากๆ ส่วนประจำตัวเนี่ยให้แรงคีเยอะมากๆ ถ้าให้พี่นิวใส่นี่ damage มันก็แรงเลยนะ แต่เราไม่ใส่ประจำตัวก็ได้นะ เราก็ใช้ชิ้นอื่นมาทดแทนก็ได้นะ อย่างเช่น ถ้าแรงเทียบเท่าประจำตัวเนี่ย ต้องเป็นอาวุธ บี พี อย่าง Sacrificial Jade เลยนะ คัดห้านี่คือแรงเทียบเท่าประจำตัวเลย ส่วนปูจงหรือ zhongli เนี่ย เขาจะเป็นสาย sup ที่ให้โล่หนามากๆนะตอนนี้เลย โล่เขาเนี่ยจะหนาตามเลือดเลย แค่บิ้วแค่ค่าเดียว โล่ก็หนามากเลยนะ แต่ไปได้หลายทีมากๆ zhongli เนี่ยเล่นง่ายมากๆ เพียงแค่คุณกด skill E ค้างนะครับ ทำการเสกโล่เลย แล้วเราก็สับเปลี่ยนตัวอื่นออกมาทำ damage ก็ได้นะ แต่โล่เนี่ยยังอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ย เราก็ไม่ได้รับ damage เลยนะ โล่พี่แกหนามาก ส่วน ulti นั้นแค่ปล่อยอุกกาบาตทำให้ศัตรูติดแข็งเลย บางคนก็บิ้วปูเป็นสาย ulti แรงบ้าง บ้างก็เป็นปูสาย sup บ้าง จริงๆ บิ้วสาย ulti ได้นะ เพียงแค่ใส่ flag set โนเบสลูกชิ้นกุ้งนี่ damage แรงมากๆ ซึ่งเรื่องกลุ่มดาว ซี ศูนย์ คุ้มแล้วสำหรับผมนะ ประจำตัวแทบจะไม่มีใครใช้เลย สรุปนะครับ เลือกใครดีระหว่างพี่นิวกับปู่ ถ้าเราขาดตำแหน่งไหนไปเลือกตัวนั้นได้เลยนะ ถ้าเราขาด support ที่ต้องการโล่นาๆอยากให้มีติด ไอ ดี สัก ไอ ดี หนึ่งเนี่ย เพราะนานๆพี่แกจะ rerun สักครั้งหนึ่งเลย ผู้เล่นใหม่ไปเลือกปู่ zhongli ได้เลยนะ มีไม่เสียหายแน่นอน หรือถ้าขาด ดี พี เอส ที่ต้องการความง่ายไปเลือกพี่ neuvillete ได้เลย ส่วนกลุ่มดาวพี่นิวนะครับ กับประจำตัวเชียร์ สี่หนึ่ง นะครับ ส่วนปู่เนี่ย สี่ศูนย์ ก็เก่งสุดๆแล้ว หรือจะเปิดทั้งคู่เลยก็ได้นะ รับรองมีแล้ว ไอ ดี เราจะสบายขึ้นแน่นอน ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ทุกๆคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้วนะ